ลุยพาชิวมาแล้วครับ กินเล่นเที่ยวก็ว่ากันไป เนี่ยครับบักสู้อะ มันใหญ่ไป
สู้ค่ะ มันใหญ่ไป
มันใหญ่ไปนะครับ เป็นไงครับฟิลสุดยอดขม
ละมุนละมุน
ละมุนละมุนอย่างเดียวครับ อันนี้จีไปก่อนครับ เสร็จแล้ว ต่อด้วยซ่าครับ ขมบกขมนะครับ สุดยอดของขมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลุยพาชิวนะครับพามาซอยเนื้อจุนะครับเนื้อควายนะครับ มากับหลานนะครับป๊อป
นี่ค่ะ
ครับผม
น้องป๊อปค่ะ
น้องป๊อปนะครับวันนี้จะมา ชิมซอยจุเนื้อควายนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีซ่านะครับ ขมๆนะครับ แล้วก็จะมีแกงอ่อมเนื้อวัวนะครับ วัวตัวเล็กนะครับวัวน้อยนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วผมก็เริ่มซอยกันเลยนะครับ
เริ่มมาขึ้นไปบนบ้านแล้วครับนะ
ผมเนื้อ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ใส่ไปก่อนเลย
อันนี้ก็ น้ำจิ้มนะครับพริกลาบนะครับกับ พริกน้ำเพี้ยนะครับแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่ ดีขมๆนะครับ สุดยอดครับ ขม ต่อเลยครับ
มาจัดกำ นี่นะใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว โอดเข้าไป
สุดยอดโอ้โหเด็ดอ่ะ
เบ็ด เหมาะ
ชิ้นใหญ่ๆครับ นี่นะครับ คำโตๆครับ
เอาจอน
สุดยอด
แกงอ่อมนะคะแกงอ่อมใส่ไปเลยค่ะ ดูอ่อน
อะไรครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
เด็ด
โอ้อันนี้แกงอ่อม เนื้อวัวน้อยนะครับ สุดยอดครับ ครับผมต่อด้วย
ซ่าค่ะซ่า
ซ่านะครับ
นี่ เด็ดเนอะ
ขมๆนะครับ วันนี้เราบ่มี
อ๋อคนเมืองเป็นมากกันบอกเลยเด็ดขนาด
ผักกับนะครับเรากินกันล้วนๆเลยครับผม
ใส่กันเพียวๆเลยค่ะใส่เลย
ครับผม เลยครับ เป็นไงครับขมครับ
อืม เหมาะ
นี่ลองจิ้มดูลอง ครับผมชิ้นใหญ่ๆครับแน่นๆ สุดยอดครับ นะครับซอยเนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยครับ คำโตๆครับ
กินสดๆเลยนะคะเนี่ย สุดยอดเลย
นี่นะครับ หนาๆครับ สุดยอดครับ
เนี่ยปอนายถือว่าเด็ดนะลำ
ครับลองซ่าพ่อง สุดยอดครับผมสุดยอดเลยครับ กินกันต่อครับ อันนี้เนื้อ ใหญ่ๆครับ
อุ้ยได้สาวคนละเข้าไป
เนื้อใหญ่ๆน้ำจิ้มขมๆนะครับ
ไม่แต่ก็เอาเยอะ น้ำก็แบบ ให้น้ำตาล
เดี๋ยวขอลดต่างเฟืองสักหน่อยครับ นี่ครับนี่รถต่างเฟืองนะครับ เอาครับ เนื้อครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ละมุน
ละมุน <laughs> ขมครับขมก็
นิดหน่อยค่ะ
สุดยอด เนื้อแน่นๆนะครับ ชิ้นโตๆครับ กับน้ำจิ้มน้ำเพี้ยนะครับพริกลาบนะครับขมๆนะครับ ครับผมมากินด้วยกันครับ
อันนี้อร่อยค่ะ กรุบกริบ
ครับผมมา กินด้วยกันนะครับเลยครับ ซอยเนื้อ ใหญ่ๆครับ นี่นะครับ สุดยอด นี่ก็แกงอ่อมเนื้อวัวนะครับ
ใส่เนื้อต้องลอง
ใช่ครับต้องลองครับ
สดเลย
กินกับข้าวเหนียวนะครับ ผมกินต่อครับนะซอยเนื้อต่อครับ นี่เนื้อใหญ่ๆครับบางๆอันนี้บางไปหน่อยครับ สุดยอดครับ กินกับข้าวเหนียวครับ
เอาออกมาเลย
เนี่ยครับบักสู้อ่ะ มันใหญ่ไป
สู้ไม่ได้ มันใหญ่ไป
มันใหญ่ไปนะครับ เป็นไงครับฟิลสุดยอดขม
ละมุนละมุน
ละมุนละมุนอย่างเดียวครับ อันนี้จีไปก่อนครับ เสร็จแล้ว ต่อด้วยซ่าครับ ขมบกขมนะครับ สุดยอดของขมครับ
เยี่ยม เลือกเอาให้อันนิ่มได้ละ
อยากดูเลยมันจะเปิดเพจไม่ มันจะเปิดมาแล้วมัน
ครับผมวันนี้เราจะบะหมี่ผักกับนะครับเราเน้นเนื้อล้วนๆเลยครับ กินแบบเพียวๆครับ แกงอ่อมครับแกงอ่อมวัวน้อยครับ
เดี๋ยวเนี่ยมันของ
สดน้ำร้อนๆครับสุดยอดครับ
มันก็กิน มันแบบนี้ก็กิน
ครับวันนี้เนื้อขมๆนะครับ เนื้อควายนะครับกับ น้ำพริก น้ำจิ้มนะครับขมๆครับเราก็มีซ่านะครับแล้วก็มีแกงอ่อมเนื้อวัวนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ยุติ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลุยพาชิวกินเล่นเที่ยว
เต็งเต็งเต็งบอกบนตัวเอง
กดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ